ซ้ำยังซ้ำยังซ้ำยังเหรอ
ตังค์ด้วยตังค์ด้วยตังค์ด้วย
คำเตือนรายการนี้เต็มไปด้วยคำหยาบคายไม่เหมาะสำหรับเด็กและเยาวชน ไปตามพ่อตามแม่มาดูเลย ไป
สวัสดีครับพบกับพวกเราคั่วกลิ้งอีกแล้วนะครับวันนี้อยู่กับผมเกณฑ์แล้วก็พี่แพรวพี่ปอยครับ ครับวันนี้เราจะมาแข่งกินมาม่ากันนะครับ อันนี้จะเป็นมาม่ายี่ห้อบูลด็อก ยี่ห้อเด็กต้มยำเด็ก
ต้มยำเด็ก
มาม่าเผ็ด
เผ็ดไหม
ครับ
เผ็ด
น่าจะเผ็ดน่าดูฮะดูจากโป ดูจากหน้าปกแล้ว
ไม่ใช่ยี่ห้อซ้ำยังซ้ำยังซ้ำยังเหรอซ้ำซ้ำหรือยัง
โปรไฟล์
ทราบหรือยัง
เฮ้ยซ้ำยัง
ต้องถามผัวแล้วล่ะอีดอก
เออว่ะ ซ้ำยังเด็ก
ซ้ำยังเด็กซ้ำแล้ว
เดี๋ยวเราไปต้มมาม่าก่อนนะครับ ครับและตอนนี้มาม่าเราก็พร้อมแล้วนะครับต้องบอกกติกาอีกทีว่า ผู้ชนะจะได้เงิน หนึ่งพัน บาทพร้อมน้ำหนึ่งแก้วใครแพ้ไม่มีน้ำให้กินนะ กินให้ไวที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้ เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ อ่ะ ถ้างั้นเรา นับกันเลยไหมใครจะเป็นคนนับ อ่ะหนึ่งสองสามไป
เดี๋ยว
นี่ เหนียวชิบหาย
โอ๊ย เผ็ดอยู่นะ ไปไหน
ไม่ไหว อึดอัด
เอโคเอโคเอโค
ตบมัง โอ้โห
กินน้ำได้ไหม
ไม่ได้
เวลาเริ่มนับถอยหลัง
โอ้โห จริงๆอ่ะผู้ชายอ่ะ
หมดแล้วหมดแล้วผมได้แล้วหนึ่งพัน ไอ้ผู้แพ้กินให้หมดด้วยนะ
อืม
เดี๋ยวนั่งดู
เป็นกำลังใจ
ที่สองได้เท่าไหร่พูดมา มีไหมที่สองอ่ะเรียนแบ่งให้เท่าไหร่
อ่ะอย่างนี้ก็ได้เดี๋ยวผมให้ห้าร้อยให้ห้าร้อยให้ห้าร้อยใครชนะได้ห้าร้อยไปเดี๋ยวเติมเติมน้ำด้วยแก้วหนึ่ง
จัดไป
เอาให้ไวที่สุดอ่ะ
แพลวไม่พูดอะไรเลยเหรอ
มา เงินห้าร้อยกับน้ำแก้วหนึ่ง
นี่อุ่นใหญ่อยู่วันนี้ยังใส่ปากได้เลย
เราก็ นั่งดูเฉยๆสบายใจแพ้ของผม
มีช้อนด้วย
ไม่ได้
<laughs> คุณลูกว่าไง คุณลูกยังกลืนไม่ลง คุณแม่ไปแล้วครับนำแล้วครับเข้าสู่เส้นชัยนาทีสุดท้ายวินาทีสุดท้ายเอาแม่แล้ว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 แม่แล้วแล้วแล้ว
เดี๋ยว
กลืนไม่ได้แล้ว
เจ็บปาก
จริงๆอ่ะดัดฟันก็ดีนะ เพราะว่าเวลาเราแข่งกินมาม่าเหล็กมันจะไปช่วยพันไว้ ไม่ต้องกินหมด
โอ้ทำไม พอแล้วพอแล้วพอแล้วแพ้แล้วเราอะ ได้ตังค์เลยด้วยตังค์เลยด้วยตังค์เลยด้วย ได้อะไรบ้างครับวันนี้ มีอะไรจะถามไหม
ห้าร้อย
อ่าผู้ผู้ชนะมีอะไรจะถามคนแพ้ไหม
ไม่ถามค่ะ ไม่ไม่ถามค่ะได้ได้ห้าร้อยแล้วไม่ถามค่ะชนะแล้ว
มีอะไรจะถามคนแพ้ไหม ไม่ถาม
โอ๊ย
อ่ะ โอเคครับวันนี้เราก็จบไปแล้วครับสำหรับเกมแข่งกินมาม่าเผ็ดอ่ะสำหรับคลิปต่อไปเราจะทำอะไรกันก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย